ยังจำนโยบายที่มีความพยายามในการผลักดันให้ผู้สูงอายุบ้านเราได้เบี้ยผู้สูงอายุ 1,000 บาทถ้วนหน้าได้หรือไม่ รัฐมนตรีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คุณวราวุฒิศิลปะอาชายืนยันนะครับ ว่าขณะนี้กระทรวงพม.ได้มีการส่งเรื่องให้คณะรัฐมนตรีเป็นโครงการเบี้ยผู้สูงอายุ 1,000 บาทถ้วนหน้า จากปกติตอนนี้เรามีเบี้ยผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดอยู่ คือ 600 700 800 1,000 บาท ซึ่งใช้งบประมาณเกือบแสนล้านบาทอยู่แล้ว แต่ถ้าหากเป็นเงิน 1,000 บาทถ้วนหน้าที่กระทรวงพม.เนี่ยชงเรื่องขึ้นไปใหม่ งบประมาณที่ใช้ก็จะเพิ่มขึ้น มาอยู่ที่ประมาณ 170,000 จนถึง 180,000 ล้านบาท ซึ่งก็ยังอยู่ในวิสัยแบบกระเบียดกระเสียดกัน ซึ่งก็น่าจะยังพอไหว แต่ยังต้องรอความเห็นจากสำนักงบประมาณก่อนนะครับ แล้วคุณวราวุฒิบอกต่อนะ ตัวเลขคือ 1,000 บาทต่อเดือน แต่ถ้าเกิดตัวเลขกลายเป็น 3,000 บาทต่อเดือน ก็ลองเอาตัวเลขนี้คูณด้วย 3 เข้าไป ก็จะต้องมีการใช้งบประมาณมากถึง 500,000 ล้านบาท หรือเกือบ 600,000 ล้านบาท ดังนั้นหากรัฐบาลมีเงินถุงเงินถัง คุณวราวุฒิบอกเลยว่าไม่ขัดข้องเลย แต่ว่าวันนี้รัฐบาลก็มีข้อจำกัดทางด้านงบประมาณ แล้วคุณวราวุฒิบอกต่อด้วยว่าหากมีการให้เงิน 3,000 บาทไปแล้ว และไปก่อปัญหาต่อการใช้งบประมาณในวงอื่นๆ ซึ่งคิดว่าไปแบบทีละขั้นตอนเนี่ยน่าจะดีกว่าครับ เชื่อว่าหากในอนาคตประเทศไทยมีเศรษฐกิจดีขึ้น และมีงบประมาณเพียงพอที่จะให้เงิน 3,000 บาท กระทรวงพม.ก็เห็นด้วย ซึ่งวันนี้คุณวราวุฒิบอกก็เห็นด้วยนะ แต่ปัญหาก็คือรัฐบาลมีรายรับไม่เพียงพอที่จะมาสนับสนุนรายจ่ายที่เกิดขึ้นได้ ซึ่งความคืบหน้าโครงการ 1,000 บาทถ้วนหน้าที่ว่านี้ครับ คุณพิรพันธ์สารีรัฐวิภาค รองนายก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ได้ส่งเรื่องไปที่ครม.แล้ว ซึ่งอยู่ในขั้นตอนที่ครม.กำลังขอความเห็นจากหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกรมบัญชีกลาง สำนักงบประมาณและกระทรวงการคลัง ซึ่งก็ต้องมาดูครับว่างบประมาณ 180,000 ล้านบาท จะสามารถบริหารจัดการได้หรือไม่ หากไม่ติดปัญหาอะไร กระทรวงจะเสนอเข้าไปในงบประมาณรายจ่ายปี 69 ซึ่งงบประมาณรายจ่ายปี 69 นั้น ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 68 นี้เป็นต้นไป คุณวราวุฒิย้ำเลยว่าหากไม่ติดปัญหาอะไร ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณานะครับ เอามีคุณลุงคุณป้าปู่ย่าตายายท่านไหนกำลังรอคอยเบี้ย 1,000 บาทถ้วนหน้ากันอยู่บ้าง โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ 60 ปี 70 ปี 80 ปีเนี่ยบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ